สวัสดีค่ะตำแตงกับหัวไชเท้านะคะ ใส่รวมกัน เราจะตำตำซั่วกุ้งลวก แกมผักชีลาวสดลวกเนาะค่ะ ลวกเอาจะมันเสียอันไหนทิ้งไม่ดีเราก็ทิ้ง มาจะส้มตำอาหารเช้าเอ้ยอาหารเย็น อาหารเช้าแล้วแต่ว่ากินเย็นเลยทีเดียว อาทิตย์ทั้งอาทิตย์จะไม่หุงข้าวกินนะคะ แต่ว่าจะทำข้าวผัดวันพฤหัสยังกี่หุง หุงไว้วันหนึ่งวันศุกร์ก็จะเอามาผัด ทำก็กุ้งไงคะผัดใส่กุ้งใส่ไข่เนาะค่ะ อืม หัวไชเท้าเนี่ยเอามาตำมันจะกรอบมันจะหวานมัน มันขมๆแต่อร่อย ขมบ่มาก ขาวจั๊วะ มาเด้อค่ะเด้อ กินเพื่ออยู่ สู้ต่อไป จะกินตั้งกล้องเห็นนาไปดูก่อนนะคะ วันไหนอากาศดีๆก่อน วันไหนจิตใจเชิงดีๆก่อนไม่ เครียดก็จะมากินให้ดูเนาะค่ะ อืมแซ่บอยู่ ทอดไส้กรอก เสียงดังปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ เราจะรอไส้กรอกสุกแล้วยังเอามากินด้วย ไข่ต้มก็มีไม่ได้เอามามาเด้อจะได้แซ่บๆด้วยกันจ้ะ ตำซั่วแตงกุ้งลวกแซ่บๆ ขาดพระเอกก็แซ่บคือเก่า บ่มีปลาร้า ถ้าวันไหนเหม็นเนื้อบ่อยากกินเนื้อก็ไม่กินวันไหนไม่เหม็นก็กินจ้ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรแบบกินแบบเป็นผักเป็นเจน่ะกินได้ ครั้งใดกินเนื้อก็มากิน วันไหนกินไม่ได้ก็ไม่กินจ้ะ ยิ่งแต่นมวัวกินไม่ได้เลยได้กิน เป็นเนยเป็นชีสเนี่ย รู้มาเพิ่งจะรู้นี่ว่า กระเพาะกุ้งอยู่บนหัวกินซะตั้งนานเนาะกินมาหลาย กว่าปีละ <laughs> เพิ่งจะรู้นึกว่าแต่มันอยู่แบบข้างหลังไปยังไงจ้ะ อ๋อ อันนี้ลำไส้เขาที่เส้นหลังเอาออกเอาบนกระเพาะเขาอยู่ข้างบน อืม ก็เพิ่งจะรู้นี่แหละจ้ะว่ากระเพาะกุ้งอยู่บนหัวโอ้แปลกก็นึกว่าแต่มันเห็นเป็นเหลืองๆก็ว่าแต่เป็นมันกุ้ง มันก็อยู่ด้วยกันแล้วก็กระเพาะแล้วเนาะ แต่ว่า ไปดูคลิปหลายๆคลิปอ๋อที่เขาทำความสะอาดอ๋อกระเพาะกุ้งมันอยู่ข้างบนหัว พาชนะสูตร <laughs> วิญญาณกุ้ง โอเคจ้า เดี๋ยววันไหนจะมากินแบบไม่ต้องพูดมากเนาะค่ะ กินอย่างเดียว แซ่บๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาขาไก่มาต้มใส่พริก มัสมั่นแล้วก็โรยพริกผงลงไปเผ็ดๆนะคะ ขออนุญาตใช้มือ ชอบกินตัว เขาเรียกไอ้ข้างกุ้งนี่จ้ะเนี่ย เป็นเส้นๆตรงเนี้ย มันอร่อยวิตามินดี อืม โอเค หน้าตาไม่สวยแต่แซ่บเด้อ มาแต่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะกับเก่าใหม่มาแต่เด้อแซ่บๆด้วยกัน ทางเยอรมันทางพิยุนะออกเราเฮ็ดถึงหวาน ทางเราก็ออกอยู่แต่ไม่เยอะ พอออกปุ๊บ บ่ทันเซียนเฮ็ดเนาะ คลิปที่ว่าหาไปด่าไปอะ <laughs> เพราะว่า เขาตัดขาเฮ็ดให้เจอ ก็เลยด่าทำคลิปด่าไป แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรหรอกด่าก็ด่าคือไปงั้นแหละจ้ะ โอเคจ้ะ ขอจบคลิปไว้ตรงนี้จ้ะ คลิปสั้นๆเองนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเพื่อนๆจะ เซ็งเนาะค่ะ มาได้จะเด้อแซ่บๆเลยกัน ขอคำเดียวก่อนปิดคลิปกินหลังบ้านต่อ